ครับมาพบผมอีกครั้งหนึ่งวันนี้ก็จะมา ทำตัวอย่างของการเคลื่อนที่แบบวงกลมแบบง่ายๆก่อนนะครับ วันนี้ก็ ตัวอย่างนี้ก็จะ พูดถึง การปั่นจักรยานนะครับ ถ้า จักรยานนะครับถ้าการปั่นจักรยาน ผมอาจจะวาดรูปไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่เนาะ ปั่นจักรยาน ถ้าการปั่นจักรยานของ ชายคนหนึ่งนะครับ ปั่นได้ความเร็ว 10 เมตร ต่อวินาที โดยล้อจักรยานเนี่ยรัศมี ไม่ใช่รัศมีได้เส้นผ่าศูนย์กลางนะ เส้นผ่าศูนย์กลาง อยู่ที่ 500 มิลลิเมตร ใครที่ปั่นจักรยานเนี่ยคงจะพอรู้ว่า เส้นผ่าศูนย์กลางของจักรยานนี่จะมี ขนาดเท่าไหร่บ้างแต่ว่า โดยส่วนใหญ่แล้วก็ ที่ผมไปดูใน ข้อมูลในอินเทอร์เน็ตก็ ประมาณ ที่ใหญ่ที่สุดก็ประมาณเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ635มิลลิเมตรนะครับ สมมุติว่าเส้นผ่าศูนย์กลางของจักรยาน ล้อจักรยาน500มิลลิเมตร ปั่นด้วยความเร็ว10เมตรต่อวินาทีคำถาม นะครับ อัตราเร็วเชิงมุม เท่าไหร่ ข้อ2 ถามว่า ความถี่ ของการปั่น นะครับความถี่ก็ต้องไปตอบเป็นรอบนะครับ ข้อ3คาบ ของการปั่น คาบนี้ก็ตอบเป็น เวลานะครับ วินาทีเราเป็นวินาที เอาละเรามาลองทำกันดูนะครับโจทย์ข้อนี้ก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรมากมายนะครับ ทีนี้พอเจอคำถามเราก็อาจจะ เอ๊ะอะไรเนี่ย จะทำยังไง ก็ ที่เขาบอกมา10เมตรต่อวินาทีนี่เป็นลักษณะของการเคลื่อนที่ แบบเชิงเส้นความที่เชิงเส้นเราก็จะจำได้ว่า v เท่ากับ ระยะทางหารเวลาใช่ไหมครับหรือถ้าเราจำ ความการเคลื่อนที่เชิงเส้นใน รูปของ ผสมกับเชิง มุมเราก็จะ จำได้ว่า2พายส่วน t r ใช่ไหม หรือ ที่เราพูดกันว่า 1 รอบ ก็คือเส้นรอบวงก็คือ2 pi r ใช่ไหมครับระยะทาง หารด้วยเวลา 1 รอบก็คือคาบ นะครับ ดังนั้น เราก็จะจำต่อไปได้ว่าอ๋อ2 pi f r นั่นเองใช่ไหมครับ หรืออันหนึ่งก็คือ v เท่ากับโอเมก้า r เพราะว่า2 pi f หรือว่า2 pi ส่วน t นี่คือโอเมก้าใช่2 pi f หรือ2 pi ส่วน t นี่คือโอเมก้า โอเมก้าเนี่ยเท่ากับเซตาส่วน t ใช่ไหมครับ หรือถ้าหนึ่งรอบก็คือ2 พาย ถ้าพูดถึงมุม1รอบ หมุนไป1รอบคือ2พายเวลา1รอบก็คือ t ใช่ไหมครับหรือเท่ากับ2 pi f เอาละ เรา พอจะจำนึกสูตรได้ละ ถ้าเราทำโจทย์แล้วนึกสูตรไม่ออกมันก็จบตรงนั้นเลยนะ อัตราเร็วเชิงมุม ข้อ1หาอัตราเร็วเชิงมุมข้อ2หาความถี่การ ที่เกิดขึ้น การปั่น ข้อ3หาค่าของการปั่น จะหาอะไรก่อนดีหาอัตราเร็วเชิงมุมก่อน หาอัตราเร็วเชิงมุมก่อนก็ v เท่ากับโอเมก้า r ไม่ใช่ w นะโอเมก้านะตัวนี้นะครับ v คือความเร็วเชิงเส้นคือ10หน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีอยู่แล้วนะครับระบบ SI อยู่แล้วโอเมก้า R เท่าไหร่ล่ะ R ในที่นี้อันนี้เขาบอกเป็นรัศมีมาหรือเปล่าเขาไม่ได้บอกเป็นรัศมีเขาบอกเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางมา เป็น500มิลลิเมตร500มิลลิเมตรแปลงเป็นเมตรก็คือ 0.5 เมตร นะครับ แต่อย่าลืมว่าเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางนะที่เขาบอกมา ดังนั้นรัศมีก็คือ 0.5 ใช่ไหม หาร 2อย่าลืมตรงนี้ด้วยครับหลายคนก็ทำโจทย์ไปก็เขาบอกเส้นผ่าศูนย์กลางมาก็เอาตัวนั้นเลยก็จบเลยนะต้องคิดให้ดีนะครับ โดนเขาหลอกก็ว่าเขาบอกเส้นผ่าศูนย์กลางเขาไม่ได้บอกรัศมีมาครับ ทีนี้ก็เราก็จะได้โอเมก้าเท่ากับเท่าไหร่นี่ครับโอเมก้าเท่ากับ2ขึ้นไปคูณ10ก็เป็น20หารด้วย 0.5 20 หารด้วย 0.5 ก็คือ40หน่วยเป็นเรเดียนต่อวินาที นะครับได้หนึ่งคำตอบแล้ว ข้อที่1นะ ได้ข้อที่1แล้วข้อที่2ความถี่ของการปั่น นี่ไงโอเมก้าเท่ากับ2พาย f นะครับ ดังนั้น f ก็เท่ากับโอเมก้าหาร2พาย ก็เท่ากับ40หารด้วย2พาย นะครับหรือเท่ากับ20หารพายนะครับ20หารพายเอาถ้าตอบ ติดค่าพายก็จะตอบ20หารพายก็พอแต่ถ้าเอาตัวเลขก็40หาร2พาย40 20หารพาย หารก็คือ20หาร 3.14 นะครับ ถ้าเอาตัวเลขแบบ ที่เราจะคิดเองนะครับ20หาร 3.14 6.37 หน่วยเป็น อะไรครับรอบ ต่อวินาที หรือว่าเป็นเฮิร์ตนั่นเองนะตอบเป็นเฮิร์ตก็ได้ เป็นรอบต่อวินาที ส่วนคาบอันนี้คือข้อ2นะครับ ส่วนคาบก็คือ จะเห็นว่า โอเมก้าเท่ากับ2พายส่วน t ใช่ไหมครับ ดังนั้น คาบก็คือ อะไรครับ2พายส่วน โอเมก้าเห็นไหมมันกลับกันนะครับ เราก็จับตัวนี้ตัวนี้ก็ได้โอเมก้าเท่ากับส่วน1ส่วน f ใช่ไหมครับ หรือจะเอาตัวนี้หารตัวนี้ใช่ไหม มันก็คือ 3.14 หาร 20 นะครับ 3.14 หาร 20 ก็ได้ 0.157 หน่วยเป็น วินาที นะครับหมายความว่าปั่น1รอบใช้เวลา 0.157 วินาที ครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่าง ง่ายๆนะครับเอามาฝากกันเพียงเท่านี้ก่อน ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีครับ